การเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ยังความเศร้าโศกให้แก่ประสบกนิกรชาวไทยนะคะ ศิลปินหลายท่านก็ได้ใช้ความสามารถด้านดนตรี เขียนบทเพลงเพื่อที่จะรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ เช่นเดียวกับครูเพลงชลธี ธารทอง ที่จรดปากกาแต่งเพลงขึ้นมาอีกครั้ง แสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ติดตามจากรายงานค่ะ
กล้าวเผ่าไทยศูนย์รวมใจ คนไทยทั้งชาติ
ชลธี ธารทอง ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ที่หลายคนรู้จักกันดีในฉายา เทวดาเพลง คือนักแต่งเพลง ผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักร้องลูกทุ่งระดับตำนานหลายคน ไม่เพียงแต่งเพลงลูกทุ่งด้วยความแตกฉานด้านภาษา จนสร้างผลงานอันเป็นเอกลักษณ์กว่า ห้าพัน เพลง แต่ยังแต่งเพลงที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ไว้อีกกว่า สิบ บทเพลง ล้นเกล้าเผ่าไทย บทเพลงจากปลายปากกาของครูชลธี แต่งให้สายันสัญญาเป็นผู้ขับร้องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสิบเก้า เพื่อเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ ซึ่งเป็นศูนย์รวมใจของคนไทยทั้งชาติ แม้จะผ่านเวลามาถึง สี่สิบ ปี แต่เนื้อเพลงยังคงกึกก้องอยู่ในหัวใจคนไทย ให้รำลึกถึงพระราชกรณียกิจนานาประการ ที่ในหลวงรัชกาลที่ เก้า ทรงอุทิศพระองค์เพื่อความร่มเย็นเป็นสุขของพสกนิกรมาตลอด เจ็ดสิบ ปี
ล้นเกล้าเผ่าไทยเป็นเพลงแรกที่ผมแต่งเกี่ยวกับพระองค์เราเห็นอยู่ ทุกเช้าทุกเย็นกับในทีวีในจอนะเป็นพระเจ้าแผ่นดินที่ ไม่เหมือนพระเจ้าแผ่นดินองค์อื่นก็คือ ไม่เคยอยู่ในวังไปดูไปนี่ขึ้นเขาลงห้วยเดี๋ยวไปเหนือเดี๋ยวไปใต้ไปทั่วไปทำไมไปเยี่ยมเยือนพระสงฆ์ของพระองค์ พระสงฆ์นิกรของพระองค์ในหลวงของเรานี่เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยกว่าคนธรรมดานะผมถึงเอาเพลงนี้เป็นสื่อบอกให้ชาวโลกรู้ผมบอกก็สายันว่า เพลงนี้เป็นเพลงสำคัญที่สุดในชีวิตของของเองนะร้องให้ดีๆ นึกถึงพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวไว้เลยเองร้อง ตั้งใจร้องพศหนึ่งเก้าถึงวันนี้ เพลงก็ยังฮิตติดลมก็ร้องกันทั่วบ้านทั่วเมืองเพลงล้นเกล้าเผ่าไทย คือเพลงชาติของคนลูกทุ่งก่อนจะเล่นเปิดวงก็จะเอาเพลงนี้เป็นเพลงเริ่มต้นเพราะว่ามันเป็นเพลงที่เป็นมงคล
แต่กับผลงานล่าสุด ครูเพลงวัย แปดสิบ ปี แต่งคำร้องและทำนองเพลงฟ้าร้องไห้ ให้ทำหน้าที่แทนความรู้สึกของคนไทย ที่ต้องเผชิญกับความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ ต่อการเสด็จสวรรคตของพ่อหลวงของแผ่นดิน
ถึงวันนี้ถึงปีนี้พศสองพันห้าร้อยห้าสิบเก้าวันที่สิบสามตุลาเวลาบ่ายสามโมงกว่า พระองค์ก็ จากเราไป พระองค์ก็ทรงหยุดกิจการทุกอย่างในโลกนี้ในภพนี้ ซึ่ง ทำให้หัวใจของ คนไทยทั่วโลก แตกสลาย ไม่มีคำพูดใดๆออกมานอกจากน้ำตาอย่างเดียว ผมก็ยังน้ำตาไหลขณะแต่งไปน้ำตาก็ไหลไป เพราะว่า แต่งไปก็คิดว่า เพลงแรกที่เราแต่งนั้นพระองค์ยังอยู่ เพลงที่สองเพลงที่สามของพระองค์ยังอยู่แต่เพลงนี้เป็นเพลงสุดท้าย ที่พระองค์ไม่อยู่แล้วก็เลยถ่ายทอดออกมา เป็นบทเพลง ฟ้าร้องไห้เพราะว่าอย่าว่าแต่พวกเราร้องไห้แต่แม้แต่ฟ้าก็ร้องไห้เพราะว่าดินฟ้ารู้หมดแผ่นดินฟ้ารับรู้หมดว่าพระองค์ทรงทำอะไรไว้กับแผ่นดินนี้บ้างเจ็บปวดมากเจ็บปวดมากบีบคั้นเจ็บปวดมาก มันบรรยายไม่ถูกได้ได้ได้ความรู้สึกหรอก แต่มันยายออกบรรยายมาเป็นบทเพลงได้ แล้วพ่อก็จากลูกไป จากไป ไม่เอ่ยคำลา แม้ทำใจเอาไว้ล่วงหน้า ถึงเวลา กลั้นน้ำตาไม่ไหว
คอยจับจ้องมองมาจากชั้นฟ้าสวรรคาลัย
รักษาบ้านเมืองเอาไว้ ให้พ่อภูมิใจ ว่าเป็นลูกพ่อ
โดยครูชลธี ธารทอง ศิลปินแห่งชาติ นำลูกศิษย์ลูกหาและคนลูกทุ่งอีกกว่า ห้าสิบ ชีวิต อาทิ ผ่องศรีวรนุช ไวยพจน์เพชรสุพรรณ ชินกรไกรลาศ สดใสรุ่งโพทอง สิรินทรานิยากร เอกชัยศรีวิชัย สุนารีราชสีมา ชัยยามิตรชัย ฝนธนสุนทร มาร่วมบันทึกเสียง ถ่ายทอดบทเพลง ฟ้าร้องไห้ เพื่อร่วมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช แทนคำอาลัยจากหัวใจคนไทย ถวายแด่องค์พระมหากษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่ ที่ปวงชนชาวไทยเทิดไว้เหนือเกล้าตลอดกาล
เป็นสวรรค์